ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะอันนี้ ลูกค้าเพิ่งยกมาจากในกรุงเทพนะอะไรมาส่ง เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการ อ่าเครื่องไม่มีแรงเครื่องสั่นอะไรประมาณนี้ เคยเอาเพิ่งไปเปลี่ยนสายพานมาไทมิ่งนะล่าสุดเพิ่งวิ่งได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็มีปัญหา ตอนนี้เดี๋ยวมาดูก่อนอาการคือยังไงดูระบบไฟนะเนี่ยโอ้ย เอ สามสี่ ด้วยระบบไฟเต็มยุ่งเหยิงไปหมดนะ อ่ะติดเครื่องดูก่อน อ้าว อ๋อ เหมือนมีเสียงรั่วเดี๋ยวดูก่อนว่าหัวฉีดรั่วหรือเปล่า อ่าเหมือนหัวฉีดรั่วนะ เดี๋ยวเรามาดูหัวฉีดนะทีละหัว อ่าที่ว่ามันมีเสียงอากาศรั่วนะอันนี้จะถอดมาเช็คนะเราทำ mark ไว้นะอันนี้ถูกสี่ สาม สอง หนึ่งนะอ่ะเช็คทีละหัวนะโดยวิธีการเป่าใส่น้ำเลยง่ายๆนะ อ๋อไม่รั่วนะ ต้นที่หนึ่งสูบที่หนึ่งนั่นเองมาสูบที่สองต่อไป อ่าโอเคนะต่อไปสูบที่สาม อ่าไม่มีอาการนะ อ่าต่อไปสูบที่สี่ อ่าบุ๊บบุ๊บเลย รั่วนะ สูบสี่รั่วหัวฉีดรั่วหนึ่งหัวนะรั่วสูบที่สี่อ่ะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนหัวฉีดหนึ่งหัวนะ ฉีดเปลี่ยนใหม่นะครับอ่า สูบสี่ อ่ะ เช็ค เช็คก่อนนะ โอเค เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวใส่ไปลอง เดี๋ยวใส่แล้วลองติดเครื่องดูก่อน หลังจากใส่หัวฉีดไปแล้วนะมาลองสตาร์ทดูก่อนอ้าว สตาร์ทสตาร์ทเลย สตาร์ทติดเครื่องรอบเดินเบาแล้วก็ดับอ้าวสตาร์ท สตาร์ทเร่งด้วยเร่งเครื่องด้วย โอเคไม่ติดนะนะพอพอ เอ๊มีเสียงหัวฉีดรั่วอีกนะ หม้อต้มรั่วหรือเปล่าอ่ะสตาร์ทใหม่ดิ พอพอ เสียงมาจากข้างล่างอีกฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูหม้อต้มรั่วหรือเปล่า มาดูนะหม้อต้มนะครับหม้อต้มรั่วนะอ้าวติดเครื่องเอาดับอ่ะอ๋อ อ่ะเห็นไหมได้ยินเสียงไหมฮะ เนี่ย หม้อต้มก๊าซหนึ่งลูกนะรั่วเอาอีกทีหนึ่งดิ อ๋อ เนี่ย โอเคหม้อต้มรั่วนะครับ เปลี่ยนหม้อต้มหนึ่งลูก หัวเทียนนะเพิ่งเปลี่ยนมาแต่เป็นหัวเทียนเข็ม อ่าแบบนี้นะใช้ไม่ได้นะครับ เป็นโซ่ ต้องเปลี่ยนของแท้โดนหัวฉีหัวเทียนอีกสี่หัวนะ หัวเทียนนะ เปลี่ยนใหม่เป็นบอส อาร์ หก นะ สี่หัว หลังจากเปลี่ยนหัวเทียนก่อนนะฮะอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนหม้อต้มนะหม้อต้มยังรั่วอยู่ เปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนว่าสตาร์ทเครื่องจะเป็นยังไงนะ เครื่องติดเร่งได้ปกตินะแต่ว่าเบาดับนะ อ่าแต่ว่าเบาดับ อ่า เหมือนก๊าซมันรั่วนะเนี่ยอ่ะอันนี้ไม่ได้เร่งนะ มันก็พอเลี้ยงได้แต่เสียงก๊าซรั่วแรงเลย น่าจะต้องเปลี่ยนหม้อต้มก่อนอันนี้แค่เปลี่ยนหัวเทียนนะก็คือสตาร์ทเครื่องเดินได้นะตอนแรกยังไม่เปลี่ยนหัวเทียนเครื่องสตาร์ทแล้วดับสตาร์ทแล้วดับ อ่า อันนี้ปล่อยรอบเดินเบาได้แต่ถ้าเกิดเร่งปุ๊บดับทันที รอเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อต้มนะ หม้อต้มนะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ อ่าอันนี้จะเป็นของถอด สภาพโอเคนะ รุ่นนี้ เอ สามสิบสี่ นะจะต้องมีท่อเส้นนี้นะเข้าไปที่ตัว step motor อากาศจะเข้าไปที่ step motor นะอันนี้ลูกค้าอุดไว้หมดเลยสองฝั่ง อุดไว้หมดเลยนะเดี๋ยวหาท่อตัวนี้มาใส่ทำคืนเดิมก่อนรุ่นนี้ต้องใช้นะครับ หม้อต้มเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เดี๋ยวเรามาแก้เรื่องรอบเดินเบาเดินไม่ได้นะมันดับ ประมาณคือรอบเดินเบามันดับ อันนี้ท่อที่บอกนะก็คือที่อุดมาท่อนี้อันนี้อันนี้อันนี้หามาใส่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกัน อ้าว รถมันคันเร่งค้างเห็นไหม step motor มีปัญหานะตัวดำๆ step motor มีปัญหาอ่าเราอุด อ่าพออุดปุ๊บ รถเดินเดินได้รอบก็คือมันจะดับ หลักๆเลยมันน่าจะค้างนะตัว step motor เสียต้องเปลี่ยน step motor หนึ่งตัว ลิ้นปีกผีเสื้อนะเดี๋ยวถอดออกมาปรับแต่งใหม่นะมันขัดเนี่ย อ่าขัดนะทำให้คันเร่งค้างมันบางครั้งนะ โอเค ก็ step motor ก็ล้างทำความสะอาด เช็คล้างเอามาถอดมาล้างดูก่อนนะเดี๋ยวจะดูว่าคันเร่งค้างจะหายไหม หลังจาก อ่าปรับแต่งลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ล้างนะล้างลิ้นปีกผีเสื้อใหม่แล้วก็ตัว step motor ทำความสะอาดอ้าว เบิ้ล โอเค อาการคันเร่งค้างก็หายแล้วนะครับ หม้อตรงหม้อต้มเรียบร้อยเดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดู ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัว เอ สามสี่ นะกล่องมันจะตัดประมาณนี้เลยแต่รอบมันมาได้อยู่ อ่ารถอัตราการเร่งดีนะวิ่งได้ปกตินะครับ อ่าไม่มีอืดนะ อ่าโอเคนะฮะ อ่ะสำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเคสนี้นะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะเครื่องดับวิ่งไม่ออกอะไรประมาณนี้แล้วก็สตาร์ทติดยากจากที่ตรวจเช็คก็คือพบว่าหัวฉีดรั่วสูบที่สี่นะหัวฉีดก๊าซรั่วแล้วก็หม้อต้มรั่วด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็หัวเทียนนะเป็นหัวเทียนเข็มนะไม่ใช่ของทาทาหัวเทียนตัวนี้ไม่สามารถใส่ได้นะจะทำให้เครื่องสั่นสะดุดนะ อ่าจะต้องใช้ของแท้เท่านั้น Boss อาร์ หก นะฮะถึงจะจะใช้ได้ปกติ แล้วก็หลังจากแก้ไขนะก็คือ รถมีอาการติดเครื่องแล้ว รอบ เครื่องเร่งเองอะไรประมาณนี้นะก็คือจากที่ตรวจเช็คก็คือเพราะว่าท่ออ่าตรงสเต็ปมอเตอร์ลูกค้าอุดไว้นะอุดไว้ทั้งเข้าทั้งออกมันไม่วนเข้าหากันแล้วก็ลิ้นปี่ผีเสื้อมีปัญหาคันเร่งค้างนะปรับแต่งลิ้นปี่ผีเสื้อใหม่ แล้วก็ใส่ท่อวน เข้าตัวท่อกรองท่อย่นนั่นเองหม้อกรองอากาศให้อากาศมันวนนะ อ่าอันนี้ก็จบสวยๆไปเลยนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะฮะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ